พี่หนิงเป็นแฟนอาร์ตทอยตัวจริงเสียงจริง
มาก
มีเยอะกว่า Pop Mart Thailand อีกนะคะ
ใช่ไหม รักพี่นุ่นเหรอ
จะบอกด้วยว่าบ้านหนิง ปณิตามีห้องนบลักนอนกับนิลินได้ไหม
ระวังโดนผีหลอกนะ
อุ๊ย เอาดีๆ นอนห้องที่มีผีเหรอ
อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วจ้ะจะบอกว่าอะไรรู้ปะห่างหายจากการนอนบ้านคนดังมานานมากก็เลยตุ้ม ดังเลย ดังสุดๆ เข้าวงการมาแล้วกว่า 20 ปีหรือว่า 2 ทศวรรษ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าบ้านคุณหนิง ปณิตาจ้า ถ้าใครที่ได้ดู Social Warrior แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่านุ่นนบลักษ์อยู่ทีมหนิง ปณิตาฝากเชียร์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมานอนบ้านแม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันในทีมไลฟ์ขายของกันนะ โอเค ไปดูกันเลยว่าบ้านหนิง ปณิตาเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าหลังเนี้ยก็จะมีแบบห้องอาร์ตทอยอะไรที่แบบคนเคยเห็นแต่ว่ารื้อบ้านไม่เคยไม่มีเราก็เลยจะถือโอกาสนี้อุ้ย แม่ย่านางพี่นี่ ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะ <laughs> ยืนเนียนมาก โอเคนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่จ้า อ๋อ ถ้าใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไร กดไลค์คลิปก่อน คอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวดูจบก่อน แต่ว่าไลค์มาก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ มีน้องมอลลี่มารอต้อนรับ ว้าว มาครั้งแรกก็ว้าวเหมือนกัน น้ำหอมฉีดบ้านเป็น Jo Malone กับ YSL จ้า สวัสดีค่ะ นี่อันนี้คือทีมหนิงนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวใส่ชุดนี้มาทำอะไรเนี่ย
ใส่ชุดนี้มานอนบ้านหนิง ปณิตา
มันจะนอนจริงแล้วทำไมหน้าไม่ล้าง
แต่เดี๋ยวเราใช้การนิเย่ไงแม่ เดี๋ยวเรามาช่วยกันไลฟ์ไง
อ๋อก็เลยเดี๋ยวก็เลยหน้าต้องสว่
ใช
ยก่อนอ๋อ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ากิจกรรมเราอ่ะภายในวันนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพี่หนิงจะพาทัวร์บ้าน
กิจกรรมภายใน
เหนื่อยมาก
แล้วทำไมเนี่ยเราไม่จิ้นกันเลยอ่ะ ดูดิมันไม่เห็นว่ามันไม่มีเคมีเลยอ่ะ
เหมือนแม่ลูกอ่ะ
ขอเคมีหน่อยดิ
ได้มา เทเวล่าบอกแล้วว่าไม่ได้
มาไปดูห้องตัวเองไป
ผี ได้ จะบอกด้วยว่าบ้านหนิง ปณิตามีห้องนบลักหนิงปณิตาเตรียมห้องไว้ให้ลูกทีมนอนค่ะ
ใช่คนละ 20 วันละ 20
ไม่แต่ก่อนขึ้นไปลงไปดูข้างล่างก่อนได้ไหม
มันจะเอาอะไรก็ต้องตามใจมันแหละ ไม่ตามใจมันเดี๋ยวมันร้องไห้
เราทำงานกันตั้งแต่ต้นแล้วเรารู้ว่าเพื่อนทุกคนตั้งใจแค่ไหนแล้วมันก็ทำให้เราเสียใจมาก
ไปไปข้างล่าง
โหอันนี้จะบอกว่านบลักเคยลงมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้พาทุกคนมาทัวร์ให้ดู
ว่าแต่แล้ว ลูกจ๋าลูกเป็นไรจ๊ะลูกเป็นลมเหรอลูก
ไม่แล้วตัวนี้อย่างแพงเลยแม่
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยล่ะ
ขอสัมผัสได้ไหม
อย่าโดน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 
โดนไม่ได้หรอ
อย่าโดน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 เปล่าหรอกโดนได้ล้อเล่น
โดนมา คือหลายคนไม่รู้ว่าพี่หนิงเป็นแฟนอาร์ตทอยตัวจริงเสียงจริงอยากรู้ว่าคือเห็นพี่หนิงเก็บทุกตัวแบบเนี้ยอยากรู้ว่าพี่หนิงชอบตัวไหนบ้างที่สุด
มาก อ่ะเดาเอาตัวล่างก่อนเอาตัวไซส์พันคิดว่าหนิงชอบตัวไหนคือ
ตัวล่าง
character ที่หนิงชอบสุด
หนูว่าน่าจะเป็นตัวไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้
ถูกต้องแล้วครับ
จริงปะชอบตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ ใช่ ชอบตัวนี้มันเป็นรุ่นแรกๆเลยอะแล้วก็แพงสุดด้วย
อุ้ยขอสัมผัสสีคือสวยมากของตัวเนี้ย
ใช่ป่ะมันสอย มันเหลือบๆใสๆอะไรเงี้ย
สีสวยมากไม่แต่ว่ามีเยอะกว่า Pop Mart Thailand อีกนะคะ
ใช่ไหม
ใช่หมดเนี่ยคือเยอะกว่า Pop Mart Thailand แต่ว่าตัวเล็กจะเก็บแค่มอลลี่ถูกไหมแม่
มอลลี่ลาบูบูแล้วก็คายเบบี้
คือชอบ3ตัว
แต่ก็จะมีสกอร์แพนด้าแบบหลุดๆมาบ้างพยายามจะไม่เยอะเพราะถ้าเยอะมันไม่มีที่เก็บอะ
หนูรู้เลย Skullpanda ของใคร
ของน้องนี้หนึ่งใช่สกอร์ของนี้
นิลิน เพราะว่าเขาชอบแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ไง
ใช่เพราะสกอร์เหมาะกับนบลักด้วยมันดูร้ายดีค่ะคุณผู้ชม
2 5 4 3
ไอ้ มันหยิบตัวนี้ หัวใจจะวายเดี๋ยวมงหลุด เดี๋ยวมง
ไม่อยากรู้ว่าทำไมพี่หนิงถึงมาเก็บอาร์ตทอย
มันฮิวใจเว้ยมันทำให้เราไม่ต้องกินยาซึมเศร้าไง
จริงเหรอ หา
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
อันนี้คือที่หลายคนยังไม่รู้
ใช่ยังไงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะเป็น beauty blogger เด็กคนต่อไปเหรอคะ
beauty blogger หน้าใหม่น้องนิร
สิวัสดีค่ะคุณลงมาทำอะไรคะ
น
ลงมาถามว่า Baby Three ที่แก่ค่ะแม่ให้เพื่อนคนละกี่ตัว
คนละตัวค่ะ
คนละสอง
มาตัว
อุ้ยแล้วแม่ไม่ต้องมีเหรออุ้ยไม่ได้สิก็มันของของแม่
คือหนูเป็นคนช่วยแม่ลง
หนูช่วยลงก็แม่ก็ให้ค่าจ้างหนูคือคนละตัวตัวตัวไปแล้วไง
อ้าวแม่ค่าตัวหนูมันไม่ได้แค่นั้นแม่มันต้องคนละสอง
โนเวแล้วของแม่คืออะไรอ่ะ
คือเลิศค่ะ
ดูของแม่คืออะไร ของแม่คืออะไร ของแม่คืออะไร แม่มี Baby Three หมามีอย่างงกกับหนู
เรียลิตี้มากอินไซต์มาก
เดี๋ยวนะ ก็หนูบอกแม่แล้วไงว่าแม่จะเอา V1 จริงๆใช่ไหมถ้า V3 ออกมาหนูขอนะแม่บอกโอเค
เดี๋ยวหนูเอาให้ V3 หนูมี เดี๋ยวหนูให้หมดเลยทั้งกล่อง
ขอนะคะ
จบพี่ลิงก็เอาให้เพื่อนไปเดี๋ยวพี่นุ้ยให้แม่
ขอบคุณค่ะ
รักพี่นุ่นเหรอ
เคลียร์ค่าตัวลงตัวแล้วสรุปคือคนละ2ตัว
เห็นไหมล่ะ จะปั้นเหรอจริงเหรอแน่ใจเหรอเขาคือนบลักเลยนะเขาคือนบลักมินินะ
มันนะ
เข้าใจไหมเขาคือนบลักมินินะ
ดีแล้ว ถูกต้องแล้วนี่แหละ
นินบลักนะ
นี่แหละ เออ
ไปเลย เอาจริงๆใช่ไหมว่าที่มาเล่นน่ะคืออะไรเหตุผลของการมาเล่นตุ๊กตาเนี่ยคือวันนั้นน่ะไม่ได้ทำวีซ่า
ค่ะ อ่า
แล้วตกเครื่องจริงๆต้องบินไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมันก็จิตตกหนักมากพอจิตตกหนักมากก็คุยกับหมอคือช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้กันว่าน้องนี้มีปัญหาก็พบจิตแพทย์ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วหมอก็ถามว่าจิตแพทย์ถามว่าความสุขของเราจริงๆอ่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ
แล้ว เอาเหรอ
คือความสุขทั้งหมดคืองานอย่างเดียวเลยเวลาเห็นใครทำงานแล้วประสบความสำเร็จนั่นคือความสุขนั่นคือ
อืม
passion ที่เราไปทำงานต่อแล้วหมอก็ถามว่าเคยเล่นของเล่นกับเขาบ้างไหม
อืม
เราก็เล่นของเล่นไม่ได้อ่ะแบบแม่เราเลี้ยงลูกคนเดียว4คน
อ่า
ใช่ป่ะแล้วเราเป็นพี่เราก็ต้องดูแลน้องๆสงสารแม่
ฮา insight มาก
พวกเนี้ยทุกคนเล่นมาหมดก่อนที่อยู่รอบตัวเราเรา
ค่ะ
ก็ว่าไร้สาระเรารู้สึกว่าเราชอบแฟชั่นชอบแต่งตัวมากกว่าแต่วันนั้นไม่รู้ยังไงเดินเข้าไปที่ร้านป๊อปมาแล้วก็ได้กล่องสุ่มมา
เออ อืม อ่า
สุ่มไซส์ใหญ่ไอ้ชั้นบนเนี่ย
สุ่มอันนี้ 100%
ซื้อหมดเลยทั้งกล่องแล้วพอเวลามันมาเปิดแล้วมันลุ้นอ่ะแล้วเฮ้ยนี่ไงเริ่มเจอความสุขเวลาเครียดปุ๊บก็จะแกะกล่องสุ่ม
400% อืม อ่า
มานั่งลุ้นนั่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเล่นวันแรกคือ31 ธันวาคม66
8 เดือนคือได้ขนาดนี้
ก็ตรงเนี้ยพอเวลาเราเครียดก็จะปูที่นอนนอนอยู่แถวๆเนี้ยกับน้องนี้ 2คน
อ่า
ระหว่างแม่กับลูกมีของเล่นด้วยกัน
ก็คือเหมือนสนิทกับลูกมากขึ้นอีก
ใช่แล้วพอเวลาเครียดปุ๊บก็จะแกะกล่องสุ่ม
อ
หลังจากนั้นไม่เคยกินยาต้านความเครียดอีก
ืม ไม่ต้อง
เลย
เข้าใจเลยอ่ะเพราะหนูก็รู้สึกว่าแบบเออได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งตอนเด็กๆเราไม่มีตังค์ซื้อของเล่นพอโตมาเราซื้อได้อ่ะแล้วมัน
เราไม่มีใช่
happy อ่ะ
ใช่เรา
ฮิวใจ
ฮิวใจแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องคิดว่าเราเก็บอันเนี้ยไปให้อันนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ค่ะ ตัวไหนที่แม่รักที่สุดในนี้
โหจริงๆห่วงหมดทุกตัวมันมีแต่ตัว
ห่วงทุกแล้วตัวไหนที่มี
ก็นี่ไงล่ะที่ตะกี้เนี่ย
story
แกจับอ่ะคือเรื่องของเรื่องอ่ะถ้าแกจับไปแล้วแกจับมงมันไม่ดีอ่ะแล้วมงมันตกแล้วมันเคยตกกิ้งทีนึงแล้วแล้วมันเป็นรอยนี่เห็นป่ะมันเป็นรอยเห็นรอยไหม
มันตก อ่าเป็นรอยจริง แล้วหายากมากนะคะตัวเนี้ย
ตัวนี้มีแบบไม่ถึง100ตัวใน
ก็เลยจะวิ่งไง
แล้วมันแพงมากนะแล้วหายากมากคือเป็นโรคจิตอีกด้วยสมมุติพอได้มาตัวหนึ่งแล้วใช่ป่ะเป็นคนชอบมอลลี่มงมากเราก็รู้สึกว่าเราต้องมีทุกตัวของมอลลี่มงตัวนี้คือตัวสุดท้ายที่เราหาไม่ได้แล้วพอมันหาไม่ได้เราต้องหาให้ได้
แพงมาก ตัวนี้ ค่ะ อ่า ยิ่งคาใจ
ใช่ถ้าถามว่าตอนนี้ในคอลเลกชันทั้งหมดของมอลลี่มงหนิงมีครบทุกตัวทั้งตัว400และตัว1,000
My God คือใครอยากเห็นตัวไหนน้องมาดูบ้านหนิงปณิตานะคะ
เก่งนะเก่งนะหยิบแล้ววิ่งเนี่ยลูกแม่
ไม่คือตัวอื่นน่ะหนูเคยเห็นเขา
ลูก
resale ยกเว้นตัวนี้หนูก็รู้เลยว่ายากแน่นอนหนูก็เลยให้
มันหายากมาก เดี๋ยวมองล่วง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  มาส้มตำ
โห
ส้มตำหมอคุณนพลักษณ์ค่ะ
โห
ว่าแล้วกินก่อนคำหนึ่งได้ปะ
คือแม่ต้อนรับดีมากน่ารักมาก
ว่าแล้วกินก่อนคำหนึ่งได้ปะ
อันนี้อะไรคะ
ข้าวผัดไส้กรอกแหนม กินเลย
อุ้ยน่าอีสมาก
เรากินนี้ได้ไหมต้องใส่จานไหมเราต้องสวยงามไหมอยากได้แบบ
ไม่ต้อง
feel ไหน
feel
feel คุณหนูหรือ feel อะไรจัดการให้ได้หมดเลย
ธรรมชาติเลยธรรมชาติเลย
ธรรมชาตินี่คือหน้าเราใช่ไหมธรรมชาตินี่แล้วเนี่ยเอาไหม
พี่หนิงหน้าเหมือนเดิม
ดูดีมันพูดดีอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมหนูทันตอนที่พี่หนิงเข้าวงการใหม่ๆสวยมากแบบเป็นตัวแม่โฆษณามาก
จำว่าจะไม่ต้องพูดถึงตอนฉันเข้าวงการจะกินข้าวก่อนมา
<laughs> โอ้ยวันนี้เราต้องพูดถึงแน่นอนแม่เราจะกลับไปสมัยที่หนิง ปณิตาก้าวขาเข้าวงการจริงๆเพราะว่า
ไม่เจ็บหรอ
เจนนี้ไม่รู้ว่าแม่เข้าวงการยังไง
ถ่ายโฆษณาไง
แม่เข้าวงการตอนประมาณแม่อายุ 19-20 หนูเห็นเลยแล้วสวยมากรูปอะอินเสิร์ตเลยขึ้นเลยสวยมากแบบเอ้ยฉันชอบทรงนี้
ใช่ ถ่ายโฆษณา อันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยนะยังไม่ได้ทำเลยนะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำใช่ไหมสวยมาก
ไม่หอม กินได้ไหม
อร่อย
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วพาขึ้นไปดูห้องข้างบนเตรียมห้องไว้ให้นอนเพราะเขาจะนอนคืนนี้
น่ารักมากนอนกับนิรินได้ไหม
ระวังโดนผีหลอกนะ
อุ๊ยเอาดีๆ
พี่นุ่นเอาเครื่องมาหรือเปล่า
กลัวเปล่า
แล้วแม่ให้หนูนอนห้องที่มีผีเหรอ
ระหว่างคนกับผีกลัวคนหรือกลัวผีคนน่ากลัวกว่าผีนะสมัยเนี้ย
หนูกลัวคนหนูไม่กลัวผี
หยกทองตั้งใจทำงานมากเราสองคนก็กิน
รู้สึกดีใจมากที่อยู่ทีมหยกทองเพราะว่า
หยกทองตั้งใจทำงานมาก
ใครทำได้ก็ให้เขาทำไป
ใครทำให้เขาทำไป เฉียงกินไปเลยไม่ต้องรอใคร
ตัวเสียงหิวอ่ะ
เฉียงอุ้ยแล้วเข้า ไม่ตายแล้วไปดูห้องข้างบนนะหยกทองเขาขายของแล้วพวกเรายังกินอยู่ไปดูจัดการห้องเลย400,000
ไป ได้ไป
คน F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  เลยค่ะ F F F 400,000 คนค่ะ
เดี๋ยวเข้า อันนี้คือห้องหนูเหรอแม่
ใช่ใช่
รู้ไหมเธอเขาเตรียมห้องไว้ให้ฉัน
จริงเหรอ
ใช่ฉันเป็นลูกสาวเขาเต็มตัวแล้ว
ห้องใหญ่กว่าห้องทั้งห้องบ้าน
โอ้โห
อ๋ออันนั้นไม่ได้
เอาจริงๆให้หนูนอนห้องนี้จริงเหรอ
ไม่จริง
ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนกูตอนนี้อีกแม่เอาจริงๆหนูนอนตรงนี้ก็ได้นะ
นอนห้องนี้นะ ไม่ได้มันไม่สมฐานะลูกแม่ปะ มันไม่สมฐานะลูกแม่
พี่ นุ่นต้องมีซีนใช้อันนี้นะแม่หนิงเตรียมไว้ให้
พี่หนิงมันใหญ่มากเลยอ่ะบ้านอ่ะ
ได้ไหมนอนนี่ได้ไหม
อันนี้คือห้องรับแขกเหรอครับ
ใช่
นอนนี่ได้อยู่แล้ว
อันนี้ไงอันนี้ไงมิตรเลยมิจฉาชีพไง
มิจฉาปะ
มิจฉาป่ะนี่แหละ
ส้มหนู
อันนั้นไม่มีอะไร
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
อันนั้นวันนั้นถ่ายละครแล้วเขาเอามาวางเอาไว้ไง
กล่องเปล่า
กล่องเปล่าไม่มีอะไรเอาหนังสือสวดมนต์มาให้
เฮ้ยเลิศ
ทำในพุทธมนต์จะทำให้เราใจเย็นลง
ไม่แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าพี่หนิงเคยบว
บวชใช่บวชแล้วบวช
บวชโกนหัวเลยเหรอ่ะ
ชชีแบบโกนหัว
โกนหัวแล้ว บวชแป๊บเดียวประมาณ 10 กว่าวัน
นานแค่ไหนคะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นคือบั้นปลายชีวิตตั้งใจไว้แล้วว่าจะบวชเป็นชี
ไม่แล้วโซฟา
ใช่ป่ะ
beanbag Fendi
หรอ
ขอร้องอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแตกแก
ไปได้ ขึ้นมาไลฟ์บนนี้ได้นะ
ได้ค่ะ
หรือถ้ามันแคบไปไปไลฟ์ห้องนู้นก็จะสว่างกว่านี้แสงอันนี้ไม่รอดป่ะ
แคบไป
ไม่ใช่ไม่แคบไปแสงมันเหลืองไป
แคบไป หรือว่ามันแคบไป
ไม่ใช่แสงมันเหลืองไป
อ๋อโอเค
ไปดูตรงนู้นว่าใช้แสงได้ป่ะเพราะเราต้องไลฟ์ด้วยถูกเปล่า
ได้ไปค้นห้องแม่ก่อนดีกว่า
แกฉันไม่ค่อยให้ใครเข้าห้องเลยนะฉันให้พวกแกเข้านะ
ไม่พอฉันได้ข่าวมาว่าห้องแม่คือลาบูบูช่ำหูคุณคะ อันนี้แหละคือภาพที่ต้องการที่บ้านใหม่น่ารักมาก
เข้ามาเลย นี่คือความสุขของหนิงจริง
จะถามเรื่องหลายคนอ่ะยังไม่รู้ว่าแม่เข้าวงการมา20 กว่าปีเข้ามาได้ยังไงอ่ะอันนี้คือไม่มีใครเคยถามเลย
จริงๆตอนแรกเรียนจบมาทำงานกระทรวงการต่างประเทศว่ะ
ฮะ
ไปเป็นแบบผู้ช่วยของเลขานุการรัฐมนตรีมีผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยของผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศทำงานได้อยู่ประมาณ
Oh my god
เดือนกว่าๆแต่ก่อนหน้านั้นมัน cast โฆษณามาอยู่เรื่อยๆแล้วอยู่ๆช่อง7ก็เรียกไป
อืม
cast แล้วดันได้ก็อยู่ๆเขาก็ต้องตัดสินใจระหว่างจะทำงานเกี่ยวกับแบบทางด้านอย่างนั้นหรือจะทำงานเป็นดาราแต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงตอนนั้นมันเยอะไง
อ่า ค่ะ อ่า
เราต้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไอ้เลี้ยงน้องอะไรเงี้ยเราก็เลย
ก็เลย มีน้องสามคน
มีน้อง3คนก็เลยคิดว่าอ่ะเป็นดาราดีกว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายได้ง่ายกว่า
ได้ง่ายกว่า
แล้วตอนนั้นน่ะคนที่มาเป็นนักแสดงช่อง7ต้องเล่นหนังจากวงก่อน
อืม
แล้วจากวงสมัยก่อนมาถ่ายทีเป็นร้อยตอนอ่ะเขาเรียกว่าละครแบบซื้อบ้านซื้อรถอ่ะ
อืม ละครยาวหนูจำได้เลยหนูดูพี่หนิงใช่อันนั้นคือเขาดังเลยเขาดังจากเรื่องนั้นเพราะหน้าเขาสวย
นั่นแหละ นาง 12 นาง12ก่อนแล้วก็มาอุทัยเทวีเป็นนกแก้วอีตัวอีนกอีงูอีเต่าอะไรเงี้ย
อ่
เรื่องแรก
สมัย
า
ก็พุ่งเลยอ่ะ
ก่อน
ปุ้ง
ใช่แต่ว่าแล้วเสร็จ
พอเขาสวย
แล้วเขาก็ให้ไปเล่นเป็นนางเอกอยู่เรื่องนึงแต่ไม่มีใครเคยจำได้เลยมันนางเอกมีทั้งหมด3คู่คู่แรกเป็นพี่นุ่นวรนุชกับพี่เขตฐานทัพแล้วคู่ที่2ก็เป็นเราแต่ไม่เคยมีใครจำได้เลยว่าเราผ่านการเล่นเรื่องนั้นเพราะว่า
อ่า อืม
แววเป็นนางเอกไม่ได้ชื่อเรื่องว่าต้นรัก
อ
และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าให้ไปทำจมูกคุณแดงบอกให้ไปทำจมูกแล้วก็เป็นตัวร้ายไปเลยทำจมูกมา8รอบ
ืม
โอ้
กี่รอบเนี่ย
สองเอ้ยรอบเดียว
ไปกี่รอบเนี่ย
หลอกถาม
รอบเดียว
รอบเดียวป่ะ
มาก
สองมาจากไหนวะรอบเดียว
หลอกถามมากหนูสองรอบ
กี่รอบเนี่ย 2รอบ
ตาสองรอบจมูกรอบเดียว
8 รอบทำไปเถอะทำแล้วสวยก็ทำไป
ละครแม่คือ
แต่หนูรู้สึกชอบเวอร์นี้สุดเพราะว่าเหมือนตอนพี่หนิงเข้าวงการ
เบอร์เนี่ยเหรอ
ใช่หน้าแม่ตอนเนี้ยเหมือนสมัยเข้าวงการใหม่ๆ insert รูปได้เลย
มันเริ่มเหี่ยวแล้วไงมันเริ่มตกละไม่ตึงแล้วเนี่ยตอนนี้อยากไปทำตามากเลย
ละครแม่คือยุคขาวดำเลยปะ
ไม่ดูข่าวดำอีเสียงมึงกลับบ้านไปเลยปะมึงพูดกับแม่
เฉียง เดี๋ยวช่องขาวดำนี่มันช่องสี่บางขุนพรหมนี่เดี๋ยวก่อน
มึงพูดกับแม่กูอย่างนี้มึงกลับบ้านไปเลยปะ
นี่เฉียงอายุเท่าไหร่
32
32ก็เด็กโอ้โห32 โอ้โหห่าง
โอ้โหไม่เท่าไหร่
จากเยอะ
ห่างจากฉัน 3 ปีฉันยังทันทุกอย่างของพี่หนิงปณิตา
ยุคกัน
32หนิง4ปีเนี่ยสิ้นปีหนิง47
อู้ไม่เหมือนแม่
47สิ้นปีนี้
ไม่แต่ห้องแม่ใหญ่มากแม่นอนคนเดียวอ่ะพอ
ไม่เล็บ
โอ้นะ
นิลินก็นอนห้องนิลิน
ไม่บังคับตอนนี้ต้องแบบแกล้งเวลานี้นอนห้องเขาห้ามไปบอกนะเราจะแกล้งไปทำผีหลอกไม่เขาได้นอนห้องเขาเองได้
เขาจะได้มานอนกับเรา
ไม่งั้นนอนคนเดียวอะเหงาชีวิตมันเศร้าเลย
เหงา ไปดูโซนอื่นกัน
เอาจริงเหรอดูดิมันขอสักคำไหมเสียง มันขอสักคำไหม มันขอไหม
สวยมาก
สวยมาก
ตอนเนี้ย30ต้นๆใช่ไหมแม่
ไม่
ตอนเนี้ย
40แล้วถ่าย
4 แล้วเหรอแต่พี่หนิงเป็นอะไรรู้ปะ40ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
40แล้วถ่าย 40แล้ว
อันนี้คือ47นะเว้ยอ๋ออันนี้น้องหมาแต่ว่าน้องขาเจ็บเลยให้อยู่ข้างล่าง
ลกแต่มันลกอ่ะ ใช่ค่ะเจ็บไม่
แต่เตียงเขาน่ารักจังเลยอ่ะหนูนอนนี่ก็ได้นะพี่หนิง
เขาจะอยู่ข้างล่างอะอยู่ตรงนี้แต่เขาจะเล่นที่อื่นไม่ได้เลยเพราะ
บ้านหมาใหญ่
อ๋อ
ขาเขาเจ็บ
กว่าบ้านเฉียงอีก
ขออนุญาตนะคะ
ไหวเหรอ
หนูนอนนี่
อู้ตายแล้ว
พี่นุ่นกินน้ำให้ดูหน่อย
มาแม่หวีผมไม่นะลูกแม่หวีผมไม่นะลูก
พี่นุ่น
โอ้เอานู่นเอานู่นเอา เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่านางทำได้วะ
อุ้ยชอบมากเลยขออยู่ซีนนี้นานๆนะ
ก็ทีมหนิงทำได้ทุกอย่างนี
ต้องทำได้ทุกอย่างนะ
่
ลกนะลกนะ
อุ๊ยอันตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะแม่
ครบแล้วตัวนี้คือตัวสุดท้ายของขนที่ต้องมีแล้วในนั้นมีหมดแล้วนะ
สวยมาก
แกฉันไม่เคยให้ใครเข้าตรงนี้นะเนี่ยเจ้าอะไรอีก
แม่ใหญ่มาก โอ้ยเดินเข้าห้องน้ำไม่เหนื่อยเหรอแม่
เอาเดี๋ยวดูมันขอไหม
แม่เดินเข้าห้องน้ำไม่เหนื่อยเหรอ
ฮะ ก็นิดนึงบางทีก็เยี่ยวราดอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะเอากระโถนไปวางไว้อ่ะนึกออกปะ
ใหญ่มากโอ้โห
มันรกหน่อยนะเนี่ยนี่คือแบบเลียวมากเลยนะเนี่ยดูดิ
อ๋อ โอ้
เข้ามาเลยนี่คือเลียวมากนะเนี่ยดูดิไม่ได้เก็บอ่ะ
โอ้ โห ใหญ่มาก
ดูดิ อ่ะไงก็เดิน
ไม่แต่ว่าบ้านหนูเสร็จพี่หนิงก็ไปได้ห้องน้ำไกลอย่างนี้เหมือนกันแหละ
แต่เหมือนกันทุกบ้านเลยนะแม่อ่างน้ำไม่ได้มีไว้อาบ
หนู ใช
เอาไว้ตากผ้า
่
ใช่ป่ะ
หนูก็สงสัยตัวเองเหมือนกันเพราะว่ามันต้องเดินผ่าน walk in closet อย่างนี้มาก่อนใช่ป่ะแม่งกูจะเยี่ยวเล็ดป่ะ
ใช่ไหม ไม่วันหลังกระโถนแล้วถึงเวลาก็เอากระโถนไป เอากระโถนไป
เออใช่เอากระโถนไป
มันมาเป็นอย่างมิดอีกแล้ว
แม่
มันมาอย่างมิดอีกแล้วมาอย่างมิดอีกแล้ว
นี่แหละเอากระโถนไปรุ่นใหม่ล่าสุดพาด้าคอลเลกชันล่าสุดนี่แหละ
ไม่ได้มาทัวร์บ้านนะ
อยากรู้ว่า ในวงการบันเทิงเรื่องที่ช็อกที่สุดไม่คิดเลยว่าเข้ามาในวงการบันเทิงกูจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้ จำได้ไหม
ไม่เจาะรายละเอียดแต่บอกได้ป่ะ
ได้
เพื่อนแทงข้างหลัง
ไม่เดี๋ยวพี่หนิงไปไหน
ไม่ได้เขาพูดได้แค่นี้เขาเลยเดินหนีไง ไปปวดนิลินดีกว่า
เพื่อนแทงข้างหลังเดี๋ยวถามก่อนนางทำการบ้านอยู่นางจะยอม
ไปห้องน้องสาวดีกว่า
ลูก
มาห้องน้องสาว
ขอเข้าหน่อยได้ไหมฮะ
ขอเช็คห้องน้องสาวก่อนเขาบอกว่าไว้รูปห้องจะรกขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
ใช่ค่ะ
อุ้ยแอร์เย็นมากไม่ละเขาเตรียมตัวเป็นบตบกแล้วนะ เขามีขาตั้งกล้องนิรินชื่อช่องอะไรชื่อช่องอะไรดีบตบก
รู้จักยัง ชื่ออะไรไม่ใช่ ครับ
beauty blogger คนใหม่คือชื่อช่องอะไรดีนี่
เอาไงดีพี่นุ่นคิดเลย
โอเคได
เอ้ยเอาเลย้ดิพี่นุ่นกินเลยเว้ย
ฉันจะปั้นน้องสาวเป็น
เดี๋ยว
beauty blogger คนใหม่นี
โอ้ดูทำหน้าด้วย
่
พาทัวร์ห้องนะคะทุกคน
นี่
อ่ะ
น่ารักมาก
ไปเลย ไปกันสองคนเลยป่ะ
มา
ซ้อม
ซ้อม
ทำไงครับทำไง
ห้องนิรินเป็นไงคะมีอะไรบ้าง
มี Pop Mart เยอะมากๆค่ะ ไม่ใช่ของหนูนะคะ ของแม่เอามาฝากไว้ห้องหนู
เอาแล้วเดี๋ยวนี้หนูไม่ชอบเล่นแล้วเหรอลูก
ชอบค่ะ นี่ค่ะก็มีเต็มเลยตรงนี้
ตรงนี้เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้อันนี้
Baby 3 ใช่ค่ะ ก็เป็น
มุมไหนที่ชอบที่สุดในห้องเตียงก็คือได้นอน
ชอบนอนค่ะ เตียงนะคะ หนูชอบตุ๊กตาค่ะ
แต่ว่าสังเกตว่าห้องนี้ลินไม่มีทีวีมีเหตุผลไหมว่าทำไมไม่มีทีวี
คืออ๋อ หนูขอแล้ว ขอทั้งพ่อทั้งแม่วันเกิดค่ะ พ่อเขาอยากให้แต่พ่อเขาคิดไปคิดมาเขากลัวหนูไม่ออกจากห้อง แม่ก็บอกว่าอีก 4 ปีก็จะประมาณ 16-17 ค่ะ เขาบอก
ถึงจะให้มีทีวี
ถึงจะให้มีทีวี
แต่จะบอกเลยนะคะเห็นหนิงปณิตาอย่างนี้ไม่ spoil ลูกนะคะวันแรกที่เจอวันแรกที่มาเหยียบบ้านเนี้ยเขากำลังเถียงกับลูกเขาเรื่องที่ว่าพี่เลี้ยงซื้อของให้โดยที่ไม่บอกแม่แล้วเขาก็ไม่อยากให้พี่เลี้ยงซื้อให้เขาก็เลยเถียงกันใหญ่เลยซึ่งน่ารักมากจะบอกว่าเลี้ยงลูกแบบไม่ใช่เหมือนที่คนอื่นมองเข้ามาว่าบ้านเนี้ยเหมือนลูกได้ทุกอย่าง spoil ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยจริง
นี่เดี๋ยวจะฝึกให้ทำงานละต้องทำงานละ
ๆอุ๊ยพูดได้เหรอคะพูดได้เหรอคะ
พูดได้เหรอคะ
ทำกับพี่นุ่นไงคะ
โอ้ยเห็นไหมล่ะมันอยู่
เห็นไหมล่ะอยู่เป็น
เป็ นทำกับพี่นุ่นไงคะ
แล้วเร็วๆนี้ลินจะทำอะไรนะเครื่องสำอางปะ
เครื่องสำอางค่ะ แต่ว่าทุกคนรอติดตามนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ยังไง
ก็เขายังไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
อ๋อ
แต่ว่าต้องเป็นช่อง Nobluk รีวิวช่องแรกนี้ลินจะมารีวิวกับ Nobluk ช่องแรกที่ช่อง Nobluk เท่านั้นห้ามไปช่องอื่นรอติดตามเครื่องสำอางของนิลินได้
เราต้องให้
เดี๋ยวพี่นุ่นจะไปงานเปิดตัวด้วย
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวนิลินจะมาสวอชที่ช่องนะคะก็ใครอยากดูก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
กูดไนท์ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อยู่เป็น
บ๊ายบายมามีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
น่ารักมาก
มันอยู่เป็น
แม่โซนไหนของบ้านที่ชอบที่สุด
ทำงาน
ยังไม่เห็นได้ไปเลยไปดู ต้องไปนะคะ
มันถือวิสาสะมากไม่เคยรู้แม้ว่าในวงการบันเทิงไม่เคยมีใครมาสั่งฉันได้เลยเนี่ย
มาบ้านพี่หนิง2 ครั้งยังไม่ได้ไปห้องนี้ขอดูห้องนี้หน่อยเพราะว่าห้องนี้มีน้องหมาอยู่
ใช่แต่น้องหมาไปนอนแล้วค่ะ
อ๋อน้องหมาไปนอนแล้วอุ้ยเขามีบ้านหมาแบบน่ารักมากทุกห้องเลยนะเขามีห้องสำหรับหมา
มีตัวด้วย
เขาอุ้ยตกใจ ตกใจจริงแล้วเหมือนมากอ่ะ
เมื่อกี้เห็นนุ่นตกใจบ้างรับทันบ้าง
เหมือนมาก
หนิงใช้เวลาอยู่ห้องนี้บ่อยสุด เพราะว่าทำงาน
ก็คือห้องทำงานแม่
ดูฮวงจุ้ยด้วยห้องเนี่ย
โหยแล้วห้องทำงานแม่คือใหญ่มาก
ทำงาน
สวัสดีค่ะ
อะไรไหมครับ
อันนี้คือที่ทำโซนทำงานแล้วคือมานั่งทำตรงนี้จริงป่ะแม่
ทำงาน ใช่ จริงที่ดูฮวงจุ้ยเลย
ส่วนใหญ่มานั่งทำอะไรอ่ะหมาย
เขียนบทคิดงานแล้วน้องนี้ก็เรียนหนังสือตรงเนี้ยฮะ
เป็นอะไรทำไมต้องมีตุ๊กตาตัวเงินตัวทอง
แก้เคล็ด
จริงหรอ
รอบๆตัวเรามันจะมีคนไม่ดีอยู่ไงแล้วก็เลยวางแก้เคล็ดไปก่อนแล้วก็ทำพลังงานให้อยู่กับมันให้ได้ไงจริงๆจริงนี่แก้เคล็ดจริงๆ
แต่เป็นอะไรที่ดีนะหมายถึงว่าเราอะในสังคมเวลาเราออกไปข้างนอกเราจะไม่ได้เห็นแต่สิ่งที่เราชอบอย่างเดียวเราต้องเจอสิ่งที่เราไม่ชอบด้วย
แล้วยังไงคะถ้าเวลาเจอสิ่งที่ไม่ชอบนบลักควรจะทำไงคะ สัญญาเป็นสัญญาแล้วจะทำไงถ้าเจอสิ่งที่ไม่ชอบทำไงยิ้มก่อน
ไม่แต่คนไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วหนิงปณิตาเนี่ยตอนนี้เขียนบทแล้วก็เหมือนทำรายการมีช่วงหนึ่งที่มีน้องนิรินใช่ไหมออกไลน์ทีวีก็คือดังช่วงนั้นดังเลยแต่ว่าห้องเนี้ยกับบ้านอ่ะคนละความรู้สึกกันเลยนะ
ก็แบบ คนละ feel ป่ะ
เพราะว่าพอเดินเข้ามาห้องเนี้ยเงียบแบบไม่รู้เพราะอะไร
ใช่
แต่ฝั่งนู้นมันจะมีความเคลื่อนไหวมันจะมี movement ตลอดเวลาแต่พอมาฝั่งเนี้ยเงียบสงบ
ใช่ตลอดเวลา เนี่ยแล้วเวลาดึกๆสมมติว่าเรานั่งอ่านหนังสือหรืออะไรอ่ะเห็นป่ะสังเกตป่ะว่ามุมห้องนอนที่ตะกี้ขึ้นไปมันก็จะเป็นมุมตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วโซนมันก็จะเป็นโซฟากับทีวีตรงนี้เหมือนกันเรารู้สึกว่ามันพอมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราว่าเราทำให้เราสงบอ่ะเพราะชีวิตมันออกไปข้างนอกอ่ะมันวุ่นวายมากเจอคนสารพัดอย่างบางทีแบบอาศัยหน้ากากไม่รู้กี่หน้าต่อกี่หน้าถอดแล้วถอดอีกจนแบบว่าหนังจะลอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเวลาอยู่กับตัวเองคนเดียวต้องพยายามตั้งสติให้เยอะๆแล้วก็ให้แบบมองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องเบาๆอ่ะ
ผ่อนคลาย อืม อืม อืม
แล้วก็จะมีแบบอย่างมีเทพเงี้ยพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพ
ค่ะ สวยมากแม
ระแม่อุมากาลีอย่างเงี้ยก็คือจะวางไว้ประจันหน้ากันเลยเวลาทำงานก็จะแบบนึกอะไรไม่ได้ก็
่ สวยมาก อืม
ช่วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สวยมากแต่โต๊ะทำงานพี่หนิงแอบมีความแบบ
มีฮวงจุ้ย
จีนเหมือนโต๊ะทำงานคนจีนอ่ะ
เขาบอกว่าคนจีนน่ะมันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยน่ะเขาเรียกเจดีย์ใช่ไหมแปดเหลี่ยมแล้วก็มีแบบว่า
อืม เจดีย์แปดเหลี่ยม
กบคาบเหรียญแล้วก็มีภูกันอะไรเงี้ยปีเสียอะไรเงี้ยอันนี้คือของวางฮวงจุ้ย
อืมปีเสีย อ่าเข้าใจละ
ไม่เชื่อเลยเขาว่าดีเราก็วางไปเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรหรอก ดีก็วางใช่ป่ะมันไม่มีอะไรเสียหายถูกป่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะ นี่แล้วก็มีเซวาตัวใหม่
มี overnight cream mask เนี่ย
Overnight Cream and Mask ฝากด้วยนะคะเป็นซอง ใครที่แบบอยากลองก่อนก็ซื้อมาลองได้ซองใน TikTok มีไปกดได้
ใช่ เป็นซองก่อน ใช่ไปกดได้นั่นแหละ
นี่
ไม่เชื่อฮวงจุ้ยอย่าไปเชื่อ
เออ ไม่เชื่อเลยนี่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลย ว้ายตายแล้วนกนะ
มาเป็นพลังวงคูณ4คูณ5คูณ6
อีเด็ก
เอาเหอะไม่เชื่อ
ขอโทษนะอันนี้พูดได้ไหมอีเด็กเวร
พูดได้เลย เนี่ยปีเสียเนี่ย ไม่เชื่อก็ไม่มีใครเชื่อแล้ว ดูดิ ต้องมีลูกปัด2ลูกสีแดง อยู่ในถาดด้วย
ไม่อันนี้คือเอา
แล้วเขามีทุกมุมของบ้าน
อันนี้คืออันนี้นะคือว่าพาเขาไปลอยที่น้ำแล้วพอเวลาถ้าเขาให้อะไรเราเยอะๆ
อืม
เสร็จแล้วเราต้องพาเขาไปเล่นน้ำทะเลปีเสียเป็นลูกของทะเล
อืม อ่า
แล้วเวลาที่เขาให้เราเสร็จเราก็จะ
ให้ของเขา
ให้ลูกแก้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ขอนะ
มีทุกมุมบ้านนู้นก็มี
ภายในสิ้นปีขออีกสักเดือนละ5 ล้านแล้วกันนะเดี๋ยวแม่พาไปเล่นน้ำทะเลนะ
ว้า ย ได้เลยขอด้วยค่ะ
มานะแล้วสังเกตแจกันในบ้านเห็นปะทุกอันจะเป็นแจกันสวยๆหมดยกเว้นแจกันอย่างนี้เพราะเขาบอกว่าวางไว้ตรงมุมที่มันเป็นมุมเมตตาจะมีคนรัก
อืม อ่า
แต่ต้องมุมเมตตาเท่านั้นนะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แต่ดูเองเป็นแล้วเลย ไม่ถามสินแสดูเอง
มาเดี๋ยวหมอดูขโมยดวง
จบ ไม่แล้วสระอะคือกว้างมากพี่หนิงสระน้ำอะไรคะน้ำเกลือ
น้ำเกลือทำไปทำไมก็ไม่รู้
ไม่มีใครลงเลย ไม่แล้วจะบอกว่าบ้านเขามีสะพานอะเชื่อมเดินไปบ้านญาตินะคะ แล้วไกลนะคะกว่าจะถึงบ้านญาติคือเดินอ้อมไปอย่างเงี้ยอลังการมากหนิง ปณิตา
ลงน้ำมันคู่พร้อมกันเลยไหมล่ะ
ไปเลยคนแรกของโลก
ถ้ากูตกแล้วกูจะล็อกลงไปพร้อมกันเลยนะ
ก็วันนี้อบอุ่นมากเดี๋ยวจะไลฟ์บ้านหนิง ปณิตานะคะ แล้วก็นอนบ้านหนิง ปณิตา
หยกอะเขานั่งทำงานแล้วเราก็มัวแต่ถ่ายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยได้คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ social warrior บ้างเนี่ย
นี่ไงก็มันนอนบ้านหนิง ปณิตา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจะไปขายของไปคิดคอนเทนต์
ไม่เกี่ยว เราก็ทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวบ้างแม่
ใช่ไหม
นี่ไง
เดี๋ยวขึ้นไป
ถ้าในทีมมีคนขยันกันหมด เราก็ชนะขาดลอยดิ
วาย
โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแม่หนิงมากที่เปิดบ้านให้เรา
ด้วยความยินดีค่ะ
เข้ามาลือคนนะคะ
แล้ว
แล้วก็
เขาได้
เดี๋ยวบ้านนมรักเสร็จอ่ะ เดี๋ยวจะให้หนิง
เราไปบ้านนบลักนะ
ปณิตาดูฮวงจุ้ยให้บ้าน ว่าแจกันความเมตตา popular ของหนูต้องวางตรงไหน แต่หนูจะวางตรงนั้นเลยแต่ว่าไม่เอาตุ๊กตาตัว
ขโมยตุ๊กตากลับบ้านด้วยนะวันนี้
มีด้วยเหรอ
มีอยู่นู่น โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
อ๋อบ๊ายบายฝากติดตามนะทุกคนเลย
ให้ พี่หยกทองเขาไปกินชา จิบชา
จิบชาก่อนนะ
ครับทีนี้
bye bye ส่วน EP ต่อไปอยากให้เราไปบ้านใครอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จะเป็นบ้านเฉียงหรือเป็นบ้านหยกหรือเป็นบ้านบูม
บ้านเสียงเปิดปุ๊บจบ
แต่ว่าเราจะมีทัวร์ไฟไหม้ไปกับเฉียง ทัวร์ไฟไหม้เป็น EP พิเศษ
ได้ไหมไปได้ไหมได้ไหม
บ้านผมเหรอ
เพราะฉะนั้นใคร
ไม่ไปทัวร์ไฟไหม้ไง
ได้
อยากให้ไปที่ไหนกับเฉียงนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ
ไปทัวร์ไฟไหม้อินเดียไหมน่าจะมาก
ไม่เอา
เอาเถอะไปเถอะ
ไป โอเค ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอตัวไปกินพิซซ่าก่อนแล้ว บ๊ายบาย แม่บ๊ายบาย บ๊ายบาย